เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนเรามาชมชอบชิมกับสุดยอดอาหารและวัฒนธรรมในประเทศอาเซียนกันต่อนะคะ เรายังคงอยู่ที่สถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยกับท่านทูตดาโตนาซีราฮุเซนซึ่งท่านเป็นเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทย สวัสดี again ค่ะ Today is the last day that we uh, enjoy about the Malaysia Truly Fairs
สวัสดีค่ะ Yes. Yes.
twenty fourteen วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชมกันเราคุยกันเรื่องอาหารการกินกันไปหลายวันแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันมาชมแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกอ๋อเป็นข้อมูลที่เราเพิ่งรู้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการดูแลเสริมความงามหรือว่าสปานั่นเอง ซึ่งปรากฏว่าจริง ๆ แล้วมันต้องมีผลิตภัณฑ์เรื่องของฮาลาลหรือว่าเฉพาะสำหรับผู้หญิงหรือว่าชาวมุสลิมที่จะเข้ามาใช้บริการสปาด้วย
Okay, for the Muslim ladies,
Yeah.
it has to be halal and toyibah, means must be pure,
Pure.
uh, without any chemical.
อ๋อ no chemical.
Of course, Yes.
Even alcohol?
No alcohol.
No alcohol.
Yeah, must be pure.
อ๋อ
And also, of course, without, must be halal means no pig uh, product.
No pig. อ๋ อ
Uh, no pig and uh, even for the other animals, must be slaughtered according to Muslim.
อ๋อ เพราะฉะนั้นจึงจะต้องมีการผลิตทำผลิตภัณฑ์ฮาลาลอ่านี่เราอยู่กับอาจารย์อีกท่านหนึ่งชื่อท่านอาจารย์
ครับ ปรัชญา
ปรัชญานะคะ อาจารย์คะ
ฮาลาลเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เฉพาะอาหารอย่างเดียว มันจะมีฮาลาล tourist ฮาลาล cosmetic ครับ
อ๋อ everything is should be ฮาลาล
เฮีย
และอย่างกรณีของเครื่องสำอางหรือว่าผลิตภัณฑ์สปาเนี่ยยังไงถึงคิดว่าชาวมุสลิมถึงใช้ได้คะ
ครับ ครับ ครับส่วนผสมเนี่ยมันจะต้องอาไม่มีแอลกอฮอล์อย่างที่ท่านทูตว่าเมื่อสักครู่นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มันจะต้องไม่มีส่วนผสมของไขมัน
อ่า
จากสัตว์ที่ไม่ฮาลาล อย่างกรณีที่มาเลเซียเนี่ยเขามีการโปรโมทเรื่องฮาลาล cosmetic
อ๋อฮาลาล cosmetic
cosmetic ทุกชนิดของสุภาพสตรีของผู้หญิงนะครับของมุสลิมะเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
จะต้องฮาลาลหมด ไม่ว่าจะเป็น ครีมต่างๆ หรือว่าโลชั่น
อืม
หรือว่า ทุกอย่างนะครับต้องต้องฮาลาลหมด
อ๋ออ่า
Everything that put in poison is not allowed.
โอ้โห
<laughs>
นี่ชัดเจนว่าทุกอย่างเนี่ยเน้นเรื่องความบริสุทธิ์
ครับ
ทั้งจากภายในและภายนอก
ครับ
ไม่มีสิ่งที่ปนเปื้อนที่ผิดหลักศาสนาทั้งหมดเลย แม้แต่เครื่องสำอาง เพราะฉะนั้น
Equity, equity.
ถ้าเราจะเป็น เอ อี ซี เราจะใกล้ชิดกันมากขึ้นกับประเทศต่างๆในอาเซียน ซึ่งประชากรกว่าครึ่งหนึ่งเป็นชาวมุสลิม เราจำเป็นเหลือเกินที่ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกัน
ครับ
culture Muslim culture we have to learn more, have to educate more เพื่อที่จะ
ครับ
get more understanding.
We learn. We learn from each other.
Yeah.
เฮีย
Yes yes that's right. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีความใกล้ชิดกันขึ้นถ้าเราเข้าใจวัฒนธรรมแม้แต่เรื่องการทำธุรกิจสปา
ครับ
เราก็ต้องเข้าใจต่อไปเราอาจจะมีเพื่อนๆชาวมุสลิมมาใช้บริการสปาในเมืองไทยเราจะได้เตรียมผลิตภัณฑ์ไว้ดูแลบริการถูกถูกต้องด้วยเหมือนกันโอ้วันนี้เราก็ได้ความรู้มากมายแล้วก็ได้มีความสดชื่นกับบรรยากาศของความชื่นมื่นท่ามกลางเทศกาลมาเลเซียที่สุดแห่งเอเชีย
ต้องฮาลาลเหมือนกัน ครับ
สองพันสิบสี่ ที่สถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยวันนี้ Thank you very much.
Thank you so much.
Thank you very very much.
Terima kasih.
Thank you
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ น่ารักมากวันนี้ขอบคุณอาจารย์ราชยาด้วยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของเราหมดเวลาสำหรับรายการครัวอาเซียนแล้วค่ะเราจะกลับมาชมชอบชิมกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะจะไปที่ไหนต้องติดตามวันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครัวอาเซียน
สวัสดีค่ะ คุณเปิ้ลกำลังกังวลเรื่องทำอาหารมื้อสำคัญเพื่อต้อนรับคุณแม่สามีที่จะมาเยี่ยมบ้าน
คือว่าแม่สามีของเปิ้ลเนี่ยเขาเป็นคนพิถีพิถันในการเลือกซื้อของมาก เปิ้ลเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารไม่ค่อยเก่งเลยค่ะ แต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
เรื่องทำอาหารไม่เป็นนะคะที่อยากแนะนำค่ะ สิ่งสำคัญก็คือวัตถุดิบค่ะ เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยต้องสดสะอาดไม่มีกลิ่น เนื้อสีชมพูใสนะคะ ผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะ และเนื้อหมูผ่านการตรวจสารเร่งเนื้อแดงด้วยค่ะ น้องเปิ้ลก็จะได้เนื้อหมูเนื้อไก่ที่สดใหม่ และที่สำคัญก็คือสะอาดด้วยค่ะ ก็เพราะว่า ซี พี เขามีระบบการเลี้ยงแบบปิดค่ะ มีการผลิตที่ครบวงจร แพ็คมาเป็นอย่างดีจึงสะอาด เดี๋ยวพี่หมวยเชิญน้องเปิ้ลไปพบกับนักชิมที่โต๊ะอาหารเลยค่ะ
เฮ้ยคุณแม่ อืม ช่างเรื่องจริงนะเรา
เนื้อหมูเนื้อไก่สดสะอาดจาก ซี พี